นะคะเห็นนักข่าวนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับเชิญครับนั่งเลยลูก
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับ
ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
ครับ
อ่าทีวีเขาขอโฟกัสนิดนึงค่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ก็ได้ไหมคะ คิดคิดตรงนี้หน่อย
ครับ
คิดตรง
โอเคไหมคะ
เริ่มแล้วเนาะเริ่มแล้วนะ
อ่ะทุกคนเงียบนะคะ
อ่ะ
ให้น้องพูดก่อน
อ่ะอ่ะพี่ฝนก่อนนะเดี๋ยว
ได้ครับ
อ่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เห็นดราม่าที่เกิดขึ้นหรือยังคะ
ครับ เห็นเรียบร้อยครับ
อืมคิดอยากจะบอกอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างคะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ผมทำขึ้นมาเอง ไม่ว่ามันจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ผมทำ แล้วก็ตัวผมทำผิดเองจริงๆนะครับผมต้อง ขอโทษทุกๆคนจริงๆนะครับผมขอโทษจริงๆครับขอโทษที่ต้องเสียเวลามากันในวันนี้ด้วยนะครับ
คลิปอันนี้มันเกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วคะพี่กี่ปีแล้ว
ประมาณเกือบเกือบสี่ปีได้ครับใช่ครับเกือบเกือบสี่ปีได้ครับ
ที่ขอย้อนถึงเรื่องคลิปก่อนที่มีคำพูดที่เหมือนเราไปพาดพิงเพศที่สาม
ครับ
คือตอนนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะคะ
เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่ไลฟ์อยู่กับพี่สิงโตนะครับแล้วก็เหมือนมีการแซวกันใช่ครับช่วงนั้น คือช่วงนั้นต้องยอมรับจริงว่าเพื่อนๆผมชอบแซวหรืออะไรเงี้ยด้วยครับผมเลยตอบด้วยความคิดน้อยครับไม่รู้กาลเทศะจริงๆนะครับคือผมผิดที่ผิดเวลาและไม่ควรใช้คำนั้นจริงๆนะครับคือจริงๆผมสามารถเลือกใช้คำพูดที่ดีกว่านั้นได้ในการตอบแต่ว่าผมดันขาดสติและไม่รู้กาลเทศะอย่างจริงจังนะครับซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องนั้นปุ๊บเนี่ย ผมได้รับการตักเตือนได้รับความเข้าใจทันทีนะครับผมได้รับบทเรียนเต็มที่จริงๆนะครับผมอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า หลายๆประโยคที่ทุกๆคนได้กล่าวตักเตือนผมในทวิตนั้นนะครับ วันที่เกิดเรื่องวันนั้นที่ผ่านมาเป็นปีแล้วครับประโยคพวกนี้ก็เกิดขึ้นแล้วครับ แล้วผมก็ซึมซับอย่างจริงใจจริงๆนะครับผมผมผมรู้สึกผิดหวังกับตัวเองจริงๆนะครับผมละอายใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นและผมมั่นใจจริงๆนะครับว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผมไม่พูดมันอีกเลย ไม่พูดแม้แต่คำนั้น คำว่าพ่องนะครับผมผมไม่เอาไปบวกกับคำไหนเลยด้วยซ้ำผมไม่พูดมันอีกแล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ผมเห็นในหลายๆคนบอกกับผมว่า ผมไม่ภูมิใจในสิ่งที่ผมเกิดมาเลย ซึ่งณตอนที่เกิดเรื่องเมื่อเป็นปีแล้วนะครับประโยคนี้ก็มีเหมือนกันครับซึ่งณตอนนั้นผมเสียใจมากๆครับแต่ผมอยากจะบอกว่าความเสียใจของผมคือผมเสียใจกับตัวเองนะที่ผมพูดออกไปโดยที่ผมมีมีนิ่งแบบหนึ่งแต่เราดันขาดสติและเราลืมคิดว่าเฮ้ยคนอื่นน่ะ เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณหรอกนะ บางทีอาจจะไม่ได้มีใครคิดเหมือนเราเพราะฉะนั้นตั้งตรงนี้ผมผมผิดจริงๆครับผมขอโทษจริงๆครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมสัญญาจริงๆครับ และจริงๆแล้วตั้งแต่นั้นมาจนวันนี้ผมก็ไม่เคยพูด ผมไม่เคยล้อเล่นอีก ผมมีสติกับมันมากขึ้นจริงๆนะครับ ผมจะไม่เล่นและจะไม่พูดอะไรแบบนี้อีกเลยครับจนวันนั้นจนวันนี้แต่ผมอยากจะบอกกับทุกคนอีกนิดนึงว่า ความผิดก็คือความผิดครับผมยินดีที่จะขอโทษทุกครั้ง ที่ทุกคนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาผมผมยินดีมากๆครับ
มันเป็นเรื่องของความอ่อนประ
แสดงว่าณวันนั้นเราก็ได้รับการตักเตือนแล้วก็ลงโทษไปแล้ว
ใช่ครับผมได้รับการลงโทษ เต็มเต็มเต็มครับ
อืม
สิ่งที่คนสง
มันเป็นเรื่องของการอ่อนประสบการณ์เราด้วยปะคะคิดในช่วงแรกที่เราแบบหลงระเริงกับการคำพูดเราในช่วงนั้นอะไรเงี้ยลูก
ผมว่า ผมโตแล้วครับ แต่ผมขาดสติ คือ อาจจะ มีกาลเทศะที่ไม่ดีพอ อาจจะไม่รู้จัก ไม่รู้จักเวลาด้วยเล่นเล่นไม่รู้จักเวลาคือผมพูดจริงนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมานานจะรู้ว่า คือผมมาเป็นคนที่พอเราสนุกกับการทำงานหรือว่าเราเล่นอะไรเงี้ยครับบางทีเราคิดน้อยซึ่งหลังจากนั้นมาผมจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก ผมจะพยายามคิดให้เยอะขึ้นจริงๆครับ
อันนี้รวมไปถึงกรณีไลฟ์คู่สิงโตเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วมีการไปยกเคสในเรื่องของคดีข่มขืนมา ตรง
สำหรับอันนั้นเนี่ย ผมขอโทษจริงๆครับ คือมันเป็นความคิดน้อย อีกแล้วครับณตอนนั้นด้วยความที่เราเล่นกันครับแล้ว มันมีการหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วผมดันแทนที่จะต้องคิดได้กับเออ เห็นด้วยหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ผมอยากจะบอกนะครับว่าพอดีวันนี้พี่สิงโตของผมเขาติดธุระนะครับเขาติดธุระจริงๆไม่งั้นวันนี้เขามากับผมแล้วนะครับแล้วเขาก็ฝากมาด้วยว่าเขารู้สึกผิดมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ผมไปเจอกับเขามาที่งานก็ได้คุยกันแล้วพี่สิงโตเขาก็เสียใจมากจริงๆเหมือนกันครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเราได้รับบทเรียนจริงๆกับเรื่องนี้นะครับและพวกผมไม่ ไม่ได้ให้ไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการข่มขืนนะครับ
อืม
อ่ะพี่ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้นะคะคนที่มองที่เขาเห็นประโยคนั้นของคิดเขามองว่าเรามีการแสดงความรู้สึกเหมือนว่าเหยียดเพศที่สาม
ครับ
ตัวตนคิดจริงๆคือเป็นแบบนั้นไหม
ผม ผมยืนยันนะครับผมเกิดมาจากตรงนี้และผมภูมิใจมากจริงๆ ผมภูมิใจกับโซตัสมากๆนะครับในทุกๆวันครบรอบของมันในทุกๆอย่างที่แบบผมว่าแฟนๆผมรู้อะว่าแบบผมให้ความสำคัญกับโซตัสจริงๆนะครับแล้วผมยินดีและดีใจมากๆที่ผมอยู่ในวงการวายอะไรเงี้ยครับแต่ผมขอโทษจริงๆนะครับที่คำพูดของผมณวันนั้นที่ผมเล่นและ ตั้งตั้งใจที่จะมีเจตนาหมายถึงอย่างอื่นแต่พอคนฟังเขาไม่ได้คิดเหมือนผมเนี่ยแล้วเขาเข้าใจว่าผมเหยียดพวกเขาหรืออะไรเงี้ยครับผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษสำหรับทุกคนเลยที่ได้รับผลกระทบจากคำพูดของผมแล้วเขารู้สึกไม่สบายใจหรือผิดหวังจากตัวผมอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าคือจริงๆเราไม่ได้รู้สึกกับการที่ว่า แอนตี้กับการที่ชายรักชายหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผมไม่มีปัญหากับเรื่องพวกนี้มาโดยตลอดนะครับถ้าหลายๆคนที่ที่อาจจะได้เคยสัมภาษณ์ผมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ผมพูดโดยตลอดว่าตั้งแต่ผมมีเพื่อนมาและที่ผมทำงานมาทุกวันนี้ครับคนส่วนใหญ่ที่อยู่กับผมเนี่ยก็คือเป็นคนกลุ่มนี้นะครับ ผมอยู่กับเขาเยอะมากๆนะครับใช่อย่างวันนี้ผมได้ไปงานมาผมได้ไปเจอแม่ๆทีมแต่งหน้าของผมอะไรเงี้ย ผมก็เดินเข้าไปแบบ แม่แม่โกรธไหมที่แบบขอโทษนะครับอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมฝากขอโทษไปถึงทุกๆคนด้วยนะครับ
คิดหรือการการที่ถูกตั้งคำถามว่าเราเป็นหรือไม่เป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เราอึดอัดหรือเปล่า
คือจริงๆแล้ว อันนี้ผมขออนุญาตเล่าผมผมผมเล่าเรื่องจริงนะครับคือ มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นที่มารุมถามผมและกดดันทำให้ผมคิดนะแต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าช่วงเวลาที่ผมทำงานน่ะผมอยู่ในวงการวายมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ผมทำงานทุกวันผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกี่ยวกับวายทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วการหยอกล้อเล่นกันของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอะไรเงี้ยนะครับเพราะเพื่อนๆผมก็เป็นคู่วายด้วยอะไรเงี้ยครับที่เราสนิทกันเราก็เล่นกันเล่นกันไปจน กายภาพของผมเปลี่ยน คือผมพูดจริงๆนะครับว่าเมื่อก่อนตอนสมัยผมเรียนมัธยมหรือมหาลัยผมไม่เคยเล่นกันแบบนี้หรืออะไรเงี้ยครับคือหลังเดี๋ยวนี้มาผมก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเล่นแบบหวานขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับก็เลยเคยตั้งคำถามกับตัวเองจริงๆครับว่าแบบ เอ๊ะเรา เราเป็นผู้ชายอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยครับเราเราไม่ได้ทำไมเราถึง happy กับการเล่นแบบนี้หรืออะไรเงี้ยครับที่เราเล่นเล่นกันกับพี่น้องๆอะไรเงี้ยครับแต่แต่แต่ก็ไม่ครับไม่ครับใช่ใช่แต่ว่าผมไม่ได้มีปัญหาเลยครับใช่ถ้าเกิดผมเหยียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคงต้อง มี react อะไรที่รุนแรงกว่านี้ครับใช่ครับ
ค่ะ
กับ อ่ะพี่ฝนค่ะ อ่ะกับที่เมื่อกี้บอกที่เรื่องเกี่ยวกับ การเราพูดเล่นเกี่ยวกับข่มขืนอะไรเงี้ย
อืม
ในณณ moment นั้นในความรู้สึกของเราตอนที่พูดเรารู้สึกยังไงอะทำไม เล่นประเด็นนี้ขึ้นมาตอนนั้น
คือณตอนนั้นเนี่ยเราไลฟ์กันแล้วเราสิ่งที่เราชอบทำกันคือหาฟิลเตอร์สวยๆอะไรเงี้ยครับเพราะบางครั้งก็ อยากหาให้มันตกแต่งหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วพอ เราไปเจอฟิลเตอร์อันนึงมันเป็นการเบลอแล้วจะเลือกคนชัดหรืออะไรเงี้ยครับแล้วด้วยความที่ตอนนั้นเราก็เล่นกันแล้วก็มีการเปิดประเด็นขึ้นมาว่า เฮ้ยฟิลเตอร์อันเนี้ยมันเหมือนโดนข่มขืนเลย ซึ่งแทนที่ผมจะคิดได้ว่านี่มันเรื่อง sensitive และไม่ควรพูดแต่ผมดัน เหรอเออก็จริงนะก็เหมือนนะหรืออะไรเงี้ยครับณเจตนาตรงนั้นเนี่ย ผมแค่เห็นว่ามันเป็นภาพที่คล้ายแต่ผมลืมถึงเจตนาว่ามันเป็นเรื่องที่ sensitive มาก แต่ก็อยากจะบอกเหมือนเดิมนะครับว่าไม่ใช่ผมไม่ให้ความสำคัญนะครับผมผมแค่ลืมคิดไปจริงๆครับผมขอโทษครับขอโทษครับ
อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าเหมือนกันใช่ไหมคะพี่คริส
เก่าครับเป็นน่าเป็นปีครับ
กี่ปีแล้วคะ อืม
เป็นปีครับสมัยตอนที่ไป fan meeting ที่ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ยังยังไม่จบมีอีกเรื่องหนึ่งกับคอมเมนต์
ครับ ครับ
ที่มีการพาดพิงอะไรเงี้ย
สำหรับคำคำนั้นนะครับผมขออนุญาตพูดนะครับคำว่าลาวนะครับคือคำนี้เนี่ย เป็นความผิดอย่างเต็มประตูในวันนั้นที่ผมพูดนะครับหลายๆคำพูดที่ทุกคนตักเตือนผมในวันนี้เนี่ยวันนั้นผมโดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ครับแล้วตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะครับ ผมไม่เคยพูดคำนั้นออกไปในแบบ negative ความหมาย negative อะครับมีแต่คำ positive อย่างเดียวครับเพื่อนๆผมไม่เคยได้ยินผมยืนยันได้ว่า ผมไม่เคยพูดคำนั้นอีกเลยตั้งแต่ที่ผมรู้แล้วว่ามันไม่ควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมต้องขอขอขอโทษ ขอโทษประเทศลาวและคนลาวทุกๆคนจริงๆครับที่แบบ มันเป็นดูเหมือนเป็นการที่ผมไปบูลลี่เขาผมขอโทษจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจและไม่มีเจตนาแบบนั้นครับ ไม่มีครับ
คืออารมณ์ตอนนั้นคือเราโกรธเรา
ใช่ครับตอนนั้นโกรธแล้วด้วยความที่ ผมพิมพ์เลยครับขาดสติขาดการยั้งคิดใดๆเลยครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยอะไรเงี้ยครับหวังว่าเออเราแค่อยาก protect อะไรบางอย่างของเราหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งยังไงก็ผิดอยู่ดีครับและไม่ว่าวันนี้เราจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดอีกหรือว่าในอีกวันข้างหน้าผมก็มั่นใจว่ามันเป็นความผิดที่เกิดขึ้นแล้วผมพร้อมจะขอโทษอีกครั้งครับ
พี่คริสคะอย่างทางค่ายเองมีการตักเตือนเราตลอดใช่ไหมคะเวลาเราทำผิดอะไรอย่างเงี้ยลูก
ตักเตือนตลอดครับ อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นทุกๆประเด็นที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับผมโดนทางผู้ใหญ่ตักเตือนแล้วเวลาที่คือด้วยความผมอย่างเงี้ยครับผมอธิบายก่อนนะว่าบางทีผมก็เป็นเด็กซนเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นของตัวเองบางครั้งเรารั้นเราไม่ฟังผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยครับผมจะถูก ควบคุมโดยแบบค่อนข้างโหดกว่าคนอื่นอยู่แล้วใช่ครับซึ่งผมบอกตรงว่า หลายๆอย่างที่ผมทำผิดนะครับแต่ผมอยากเรียนรู้จริงๆ ผมผมอยากคือผมอยากผมมีบุคคลตัวอย่างที่ผมเห็นเออผมก็อยากเป็นเหมือนเขาอะไรเงี้ยครับณวันนี้ผมอาจจะยังทำได้ไม่ดีหรืออาจจะยังไม่ไม่เป็นคนที่คุณภาพพอแต่ผมอยากทำให้ได้ผมขอโทษครับผมขอโทษจริงๆครับ
คิดรู้สึกไงบ้างว่ามันมันเกิดเรื่องมานานแล้วแล้วเราก็ได้สำนึกผิดสำนึกผิดแล้วก็ได้รับการลงโทษแล้วแต่มันก็ยังตามมาอีก
คือ
จนทุกวันนี้อีก
คือในเว็บแรกนะครับในเว็บแรกที่ผมทราบเรื่องเนี่ยผมคือด้วยความที่ในในในคู่จิ้นอะไรเงี้ยจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับอาจแล้วส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆหรืออะไรเงี้ยตอนแรกเว็บแรกเราเข้าใจว่าเออมันเป็นเรื่องเดิมๆนี่เราขอโทษแล้วนะเรารู้สึกผิดกับมันแล้วเราไม่เคยทำมันอีกคิดว่าเออมันก็ไม่น่าจะมีอะไรอะไรเงี้ยครับแต่ผมปรึกษากับคุณแม่ผมเองครับได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผิดแล้วคิดแบบเนี้ยนะครับความผิดที่เกิดขึ้นผ่านไปร้อยปีก็คือความผิดมันลงประวัติศาสตร์ไปแล้วครับผมพร้อมที่จะขอโทษทุกครั้งที่คุณเอ่ยขึ้นมา
อืม
เพราะมันมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจและทุกวันนี้ผมยังรู้สึกผิดอยู่เหมือนเดิม
อืม
มันไม่ได้กลายเป็นว่าผมไม่ได้รู้สึกผิดกับมันแล้วนะครับ
อืม
เครียดไหมคะ
ก็แสดงว่าคิดก็จะไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนที่เขา ไม่ชอบเราก็คือไม่ได้
คือผมอ่ะได้เข้าไปอ่านหลายๆประโยคที่มันซ้ำกับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นน่ะแต่เขายังคงติเพื่อก่อผมซึมซับและเสียใจอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแต่สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติเพื่อก่อหรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมจะไม่ไม่ไปคิดถึงครับแต่ผมรู้ว่าอันเนี้ยผมผิดและผมจะก่อให้ได้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าหลังจากที่เราเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นเราได้รับการเหมือนแบบตักเตือนหรือแนะนำมาเราก็ใช้ชีวิตอย่างระวังหรือว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างเราก็คิดเองก็
ระวังมากครับ
ก็คือโต
คิด
ระวัง
ขึ้น
มากขึ้น
มากครับอย่างเรื่อง ที่ไลฟ์แล้วหลุด เรื่องที่มองว่าผมเหยียดเพศนะครับตั้งแต่นั้นมาผมไม่พูดอีกเลยครับผมผมสาบานจริงๆว่าผมไม่พูดอีกเลยครับแล้วก็เรื่องคำที่เวลาเราใช้ กล่าวใครเวลาที่เราโกรธแล้วมันเป็นคำที่ไม่ควรเงี้ยผมก็จะไม่ใช้ผมกลัวมากๆจริงๆครับใช่ครับ
ตอนนี้เครียดไหม
จริงๆครับครับผม
เครียดไหมคะให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะ
คือณตอนแรกเนี่ยเครียดประมาณนึงครับแต่พอหลังจากช่วงกลางคืนที่มันเริ่มพีคมากๆเนี่ยครับผมเครียดมากครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าณวันนั้นที่เกิดเรื่องขึ้นมาผมก็เครียดแบบนี้เลยครับผมเครียดแบบนี้เลยครับแต่ความเครียดมันเพิ่มขึ้นเพราะ มันวงขยายขึ้นนะครับตอนนั้นยังคนยังไม่ค่อยรู้จักผมอะไรเงี้ยครับวันนี้คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ บางครั้งผมเข้าไปอ่านแล้วผมเห็นเพจที่ผมจำได้ว่าเพจเนี้ยเขารักโซตัสนะแต่วันนี้เขาดูเสียใจเพราะสิ่งที่ผมทำอ่ะ เพราะคำพูดผมอะไรเงี้ยผมขอโทษเขาจริงๆอะไรเงี้ยครับผมผมไม่ค่อยแบบผมเสียใจอยู่แล้วครับถ้าเกิดแบบมีใครผิดหวัง ในตัวผมมากๆอะไรเงี้ยครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
จากสิ่งที่เกิดขึ้นเรียนรู้อะไรบ้างคะ
เรียนรู้หลายอย่างมากๆครับผมอ่ะได้รับผมผมขอบอกเลยนะครับว่าผมได้รับการเรียนรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วเมื่อเกือบสี่ปีที่แล้วผมได้รับการรู้อย่างจริงจังและแก้ไขแล้วทันทีนะครับผมไม่เคยพูดมันอีกเลยแล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยบทเรียนเพิ่มเติมของผมก็คือวันนั้นผมอาจแค่โชคดีที่คนรู้จักยังยังไม่เยอะณวันนี้เนี่ยคือความจริงที่สิ่งที่เราทำเนี่ยแหละจะเกิดผลแบบนี้แหละครับ ก็วันหลังผมจะใช้สติให้เยอะขึ้นมากๆครับ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนบางที เล่นเยอะหรืออะไรเงี้ยผมจะถามผู้ใหญ่ให้มากขึ้นครับ
วันนี้ก็มีคนแฟนๆหลายคนก็ส่งกำลังใจมาให้เราเรามีอะไรอยากจะบอก
คือ อ่า สำหรับแฟนๆนะครับผมเชื่อว่าเขาอะรู้จักผมโดยประมาณนึงแหละ แต่ผมอะอยากจะบอกถึงใครที่อาจจะเพิ่งมารู้จักผมหรือว่าอาจจะ เพิ่งมาเจอผมกับข่าวนี้ช่วงนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วเขาอาจจะยังไม่รู้จักหรือไม่ได้ยินอะไรเงี้ยครับผมอยากจะบอกว่า แฟนๆของผมนะครับเขา ไม่ได้จะปกป้องผมพร่ำเพรื่ออย่างแน่นอนสิ่งไหนที่ผมทำผิดผมเชื่อว่าเขาเห็นด้วยกับคุณ แต่เพียงแต่เขาแค่อาจจะอยากให้กำลังใจ แต่เขาติเตือนผมอย่างแน่นอนครับผมคุยกับแฟนคลับบ่อย และเขาก็ติเตือนผมอยู่เสมอครับแล้วก็ในทุกๆคำพูดของทุกๆคนที่ติเตือนผมผมจะรับฟังอย่างจริงจังครับอย่างจริงจัง
อืมโอเคนะคะโอเคค่ะ
ครบถ้วนเนาะ
ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับ ลืม
พี่ครับกล้องนี้เลยจ้าครับผมหนึ่งสองสามครับ
จุก
อีกทีหนึ่งจ้าครับผมหนึ่งสองสาม
ฝากพี่ๆด้วยนะคะ พี่เบิร์ดอะบังกล้องเต็มเลย ค่อยๆค่อยๆไปทีละกล้องเนาะ อ่าพี่ตีหน่อยตรงกลางจ้า ต้องระบุชื่อนิดนึง คิดคิดกล้องนี้หน่อย
เอาแป๊บไม่ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ระบุ
อาจจะว่าทำไงกับมันได้
ระบุชื่อได้เป็นหลักฐาน
เอามานี่เลยค่ะ ไม่ได้เอาบัตรจอดรถมาให้อ่า
ไลฟ์สดอยู่
อ๋อไลฟ์สดอยู่
มีแล้วลูกหนึ่งสองโอเค
ไลฟ์สดอยู่นะคะ
เรียวดีพูดได้เรียวเรียว
เลี้ยวไป ขอโทษ
แฟนๆจะลูก
ได้ไหมคะ อ่ะตรงไหนยังไม่ได้อีกตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ แล้วคนแล้วคน
ขอบคุณค่ะ กล้องพี่หน่อยนะคะลูกหนึ่งสอง
พี่ครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ
อยู่ในซูม
ขอขอบคุณทุกสื่อที่อยู่ในซูมของเรานะคะวันนี้ขอ
ซูมต้องหาซูม
โอเคนะคะทุกคน
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
พี่ๆครับผมขอโทษนะครับ
เคสเคสโลก เลิกไลฟ์ยังเลิกไงอ่ะ
ยังไม่เลิกยังมาเจอกันครั้งแรกก็ว่า
อ๋อลืมไปว่าไปทำรายการต้องอ่านคอมเมนต์
ช่วงช่วง
คิดคิดถ่าย
สี่ อี พี จบแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ทุกคนปิดไลฟ์นะคะ
ขอบคุณนะครับขอโทษ
ปิดไลฟ์แล้วใช่ไหมคะ
ปิดได้หรือยัง
ปิดไลฟ์